วันนี้เป็นวันสงกรานต์ เออเป็นวันเกิด เอ้ย เออวันเกิดนั่นแหละ แต่ว่าจะมาเล่นอีทาจิที่ได้มาตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ โอ้ก็คือจุด skill แรกนะ เดี๋ยวเราลองตีไอ้ skill โจมตีปกตินะ โจมตีปกติ อันนี้คือโจมตีปกตินะ นี่ skill แรกใช้ แต่ว่าต้องตรงกับตัวศัตรูนะ นี่กดมันจะเป็นซูซาโนโอต่อให้ไกลแค่ไหนก็จะโดนนะ ไอ้ skill สองเป็นเรียกเทวีสุริยา ส่วน ulti โคตรแรง ดู ulti ดู ulti มัน แต่ไม่สามารถต่อ combo ได้นะ แต่ ulti มันจะใช้ได้ไกลมาก ต่อให้อยู่ด้านหน้า ด้านล่าง ด้านข้าง ด้านไหน หรือว่าจะไกลแค่ไหนก็จะโดนนะ ไป กด นี่ดู ปล่อยไอ้ก้อนซูซาโนโอไม่พอ ไปเทวีสุริยาแถม มีเทวีสุริยาตรงพื้นด้วยโคตรเท่ ก้อนใหญ่มากเทวีสุริยา เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะ เดี๋ยวจะสู้กับตัว แต่เดี๋ยวเอาตัวกากๆก่อนแล้วกันเอาเป็น ตัวที่กากก็คือ นี่โคตรกาก
女の意地と乙女の
เดี๋ยวเดี๋ยว โคตรกาก เอาเด็กมาสู้กับผู้ใหญ่ที่เก่งเก่งที่ติด1 ใน 10ในความเก่งนะแล้วก็ให้เขาเป็นหมาปั๊กแล้วก็ ของเขาเอาเป็น ไม่เอาหายตัวเอาอันนี้ โคตรกากโคตรกากเลย แล้วของเราก็จะเป็น อันนี้แล้วก็เป็นสายบล็อก โอเค หนึ่งสองสาม เริ่ม เดี๋ยวเปิดให้เทวีสุริยา ดับเบิล
八坂の勾玉
เราอีสี่ของกล่อง ตีได้ไกลมากอะ หมาตายเห็นไหมโคตรแรงไม่ได้พร้อมตีนะ
八
ครึ่งหลอดก็พอไหวนะ เดี๋ยวปล่อยเขานะ มาเดี๋ยวเอาใหม่นะ หนึ่งสองสามเริ่ม หนึ่งกับแล้ว
八坂の勾玉
หลายคน พวกคุณสีแข็งแกร่ง
火球の術。八坂の勾玉。
เราครึ่งหลอดนะ ทางออกนะจ๊ะ
の剣。
อุ้ยเมื่อกี้มันไม่โดนโอ้ เราครึ่งหลอด นะ เราครึ่งหลอด
の剣。
ไป ไม่มีโคตรแรง ไม่สามารถต่อคอมโบได้นะ เนี่ยคอมโบนะ ถ้าแบบเขาแบบอยู่ อันตอนแรกเราเริ่มกันคือเราจะมองไม่เห็นตัวศัตรูถ้าเขาไม่ขยับ ปุ๊บแล้วเขามา จับเขามาทีเดียวเสร็จแล้วเราก็ตีเขาถ้าเขาหลบปุ๊บ แล้วเขาหลบปุ๊บแล้วก็แล้วพอเขาเป็นนะเราก็จับเลย แล้วก็จับเขาเบอร์ กด skill สองกดตีธรรมดาครั้งที่สองเสร็จแล้วก็ แล้วทีเดียวเสร็จแล้วเราก็ตีเขา รวดเร็วแล้วก็อันติ คอมโบ ก็เดินระบุมา ก็จะประมาณนี้แหละ
八坂の勾玉。
จับเขาเบิร์นได้
豪火球。
แล้วจะสู้โกห
八坂の勾玉。
ปล่อยเทวีสุริยาเลย
豪火球の術。
แล้วถ้าเราปล่อยเราจับก่อนแล้วเรากดเทวีสุริยา
八坂の勾玉。
โกงดูดิดูมันดิ โคตรแรงอ่ะเดี๋ยวดูใหม่นะเดี๋ยวดูใหม่อันนี้เลือดเต็มนะ
八坂の勾玉。
เนี่ยโคตรแรงดูดิ ถ้าจับได้แล้วมันไม่มีจักระนะครึ่งหลอดเสร็จแล้วเปิดด้วยอันตีต่อ
の剣。
โคตรแรงอิทาจิร่างนี้โหดแรงด้วยเดี๋ยวเราจะคอมโบ
八坂の勾玉。
ดูนี่จะไปได้เหรอ
剣。
เกือบตาย เกินครึ่งดูดิโคตรแรง เดี๋ยวจะเก็บต่อนี่เราก็เปิดไปเลย นี้ต่อเนี่ยตายเนี่ยเอ้ยไม่ตายมันจะเหลือเลือดไว้ทำไมวะ
豪火球。
ปึ๊บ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 
八坂の勾玉。の剣。
แต่ถ้าเรา
八坂の勾玉。
ลงมาเลย
八坂の勾玉。
จับมาเลย นี่คือภาพลวงตามันจะเรื่องเลยน้อง มันเหมือนคาถาตาอีทาจิตอนอยู่แสงวิชาตอนที่แบบคาคาชิโดนแทงอ่ะ เออตอนนั้นอ่ะ ที่มากับอาซึมะและคุเรไนอ่ะ แต่ตอนนั้นแบบจับตึงปุ๊บ แบบ ฟันไม่หยุด ฟันแบบออกไม่ได้3 วัน จับมันลุก อารมณ์เดียวกันกับเกมเนี้ย ดูดิ โดนขัง โดนขังปุ๊บ มันจะทรมานแค่ไหนถ้าโดนขังแล้วกดทีไปฉีดยาขนาดนั้น ดูตรงตามันนะ ตอนมันใช้เหมือนมันจะเสียเลือดตรงตามันอะแล้วมันก็จะมี รูปไอ้นี่รูปที่เป็นดวงตา ของกระจกเงาหมื่นบุปผา เดี๋ยวไปเล่นจริงให้ดู แต่ไม่รู้ว่ามันจะโดนแบนไหมอ่ะ เพราะว่าเราจะเล่นกันหมดนี้ไม่รู้จะโดนแบนไหม ถ้าโดนแบนนี่คือโอ้วายก็เลยนะแต่มันก็ควรโดนแบนอะ ตอนที่ยังไม่มีก็แบนเหมือนกันดูนะแม่งต้องโดนแบนแน่นอน นี่เราได้แบนวะ แบนไอ้นี่ก่อนเลยไอ้นี่ตาม ไอ้เกะนี่น่ารำคาญสุด อย่านะอย่าอีทาจิอีทาจิเรา อย่าอย่าไม่เอาไม่เอาอย่าทำแบบนี้ อย่า โอ้ย โอ้อะไรอ่ะโอ้ขี้โกงอ่ะ ทำไมไม่เลือกก่อนคนแรกบ้างอ่ะ เพื่อนเลือกนี้จะว้ายมันเอาตัวกากมาทำไมอ่ะ โอ้ยกายายา แพ้แน่เชื่อเดชตอนนี้ โอ้ซาบุสะมาเพื่อน มันหยิบตัวอะไรมามันจะยอมแพ้เหรอโอ้โห โคตรกากเอามาหาป้าเลยเหรอ มาดูคัมภีร์ที่มันเอามา ดูคัมภีร์มันโอ้โห ดูคัมภีร์มันดี แล้วดูอิทาจิฝั่งตรงนั้น แล้วดูซาบุสะมัน ไปก่อนเลย เราเล่นเราไปก่อน เดี๋ยวก็แกนั่นแหละที่ต้องไปชดช้ำ กำอิทาจิซะ ถ้ามันเล่นเก่งจริงนะ ท้าหนึ่งหนึ่ง มันก็เหนื่อย เดี๋ยวแม่งโดนของกูนะแล้วทำไมอยากเจออิทาจิฮัลโหล เราไปเจอซาบุสะ ไปดูฝั่งอีทาจิฝั่งนู้นดิ ดูมันตั้งโปรไฟล์แล้วดูนารูโตะฝั่งเรา ซาบุสะเฉยๆของเรานี่โปรไฟล์เรา มันเล่นอะไรของมันวะ เฮ้ยนารูโตะ ไอ้ควาย เฮ้ยนารูโตะ เดินหมุน18 ล้านรอบแล้วนะนารูโตะ จะเป็นอะไรขึ้นกัน กด เฮ้ยไม่โดนเออสวย บึ้งไม่โดนอุ้ยไม่โดน บอกว่าไม่โดนมันก็โดนเฉยนี่โคตรแรง สนเชิญสนเชิญช่วยหน่อยเออสวย มันมาด้วยกันปะวะ มันมาด้วยกันแน่นอน เต็มเต็มเลยแม่ง หลบก่อนเลย ดูเลือดเรา โอ้ยนารูโตะ อยากเห็นวิชาคามุยวะ คามุย เป็นไงตึงตึงมากครับ